ส่วนข่าวนี้ค่ะพาไปดูนักร้องสายบุญกันหน่อยบอกเลยนะคะว่าทำบุญเพราะอะไรเพราะบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ อยากร้องเพลงบ้างอะทำไม
เออ
เออ
อะ
งงกับเทศกาลว่าอยู่เทศกาลไหนเนี่ย
เออ
นี่กำลังพูดถึงหนุ่มสายบุญคนนี้เต๋า
ค่ะ
ภูศิลป์คุณผู้ชมค่ะหลายๆคนบอกหุยเต๋าเนี่ยทำบุญหนักขนาดเนี้ยโดนเมาส์เลยจ้ะว่าเป็นนักร้องสายมูหรือเปล่า
เออ
เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่พี่ผมเนี่ยทำตามกำลังเท่านั้นเองตั้งแต่เข้าวงการมา7 ปีเนี่ยนะหนุ่มเต๋า ภูศิลป์เนี่ยเขาก็มีทั้งงานเพลงงานละครแบบต่อเนื่องเลยเนาะกับผลงานล่าสุดเพลงมนรักพระธาตุพนมคุณผู้ชมค่ะยอดวิวแตะ5 ล้านแล้วนะคะเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหผมเป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะและเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะน่าจะเป็นผลมาจากความตั้งใจในการทำงานแต่ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการไหว้พระทำบุญล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเนี่ยยังเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องในวงการบันเทิงด้วยทั้งดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินเวียงนฤมลเน็กนฤพลเดินทางไปทำบุญทอดพระป่าที่วัดหนองสโหนจังหวัดอุบลราชธานีวัดบ้านเกิดของคุณทวดคุณผู้ชมทำบุญเยอะขนาดนี้ไม่วายเนาะโดนมาว่าเป็นนักร้องสายมู
อืม
ทำบุญหวังผลซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าก็ไม่ติดนะคิดดีทำดีอะ
ไม่อยากให้คนมองว่าเราสายมูเลยนะแต่ว่าคือเราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดของใครได้ทำแล้วถ้าไม่สบายใจก็อย่าทำเหอะเราทำที่เราไหวก็พอคือถ้าเราใช้เงินส่วนตัวเราเนี่ยเรา ทำเองก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้คนอื่นช่วยได้มาทำด้วยกันถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยเราทำได้แต่ว่า เอ๊ะในแบบมันจะมีเคล็ดอะเนาะถ้าทำอาจจะได้ตายไปเฝ้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ไม่ละ
จ้า
หลายคนนะยังไม่รู้นะว่าก่อนที่หนุ่มเต๋าเขาจะออกอัลบั้มเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญกับแม่นางสิริพรคนนี้ถือว่าเป็นไอดอลใน
คุณ ค่ะ
ค่ะ
วงการของหนุ่มเต๋าเลยก็ว่าได้อะบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจเป็นไงทำบุญ
อา
ค่ะ
แล้วหน้าตาอิ่มเอิบแบบนี้แหละ
ชอบมากเลยใช่ไหมเพลงนี้
ชอบมาก
ชอบมากเลยอย่างแรงนะคุณผู้ชมนะ
คนเหนือคุยกับคนใต้